แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้เจอขอบคุณที่มารอ
ครับผม อ่ะถือให้
โอ้ย
เออเดี๋ยวกล้องหน้าแหละดีแล้ว ก็เล่นเห็นคอมเมนต์ด้วย
ครับผมก็ รอคนเข้ามาก่อนนะครับสวัสดีครับ
กล้องหลังได้ปะ กล้องหลังได้ปะ
ได้
มันเล็งยากอ่ะ
เอาเอายัง
น่าจะได้เลยนะมันต้องเข้ามาอีกมั้ย <coughs> นี่ครับถึงแล้วเออถือไปเลยก็ได้
ครับผมวันนี้ก็
สืบจากเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับ
หลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องหรือว่าอาจจะงงไปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่นะครับแล้วก็จะมาชี้แจงให้ฟังว่า คือ เราไม่ได้ไปรวมพลแล้วครับผมเพราะว่า ทาง
ไม่ไม่ต้องพูดก่อนว่า
เอ่อ
ทางเขาผมไม่รู้ว่าใช้คำว่าอะไรนะเจ้าหน้าที่แล้วกันเจ้าหน้าที่สนามบินเขา
อือฮึ
เขามาชี้แจงว่าการการทำแฟนมิทติ้งมันผิดกฎสนามบิน
อืม
ใช่ก็เลย ก็เลยไม่ปล่อยให้ไปเจอเพราะว่าเขาให้เหตุผลมาว่าเขาเคยอนุญาตมาแล้วแบบเนาะมันก็สุวรรณภูมิแล้วก็มีค่อนข้างมีศิลปินเดินทางมาเยอะแล้วก็มีแฟนๆของหลายๆที่มาส่งอะไรเงี้ย
อืมแล้วมันก็เลย
แล้วเขาให้เหตุผลมาว่าเขา เขาเคยอนุญาตไปแล้วแล้วเขา
โดน
เขาโดนหัวหน้าด่าเพราะว่าแฟนๆไม่เชื่อฟังคำไอ้นี่เขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาเด็ดขาดกับทางเราถือว่าแจ็คพอตนิดนึง ใช่ก็เลยเขาก็เลยไม่ปล่อยให้เราออกไปข้างนอก เพราะ เขาหาว่าเรามาแฟนมิทติ้ง ใช่
ครับผมแต่ว่าเราก็ได้อธิบายอะไรไปต่างๆแล้วครับแต่ว่าก็นั่นแหละก็เข้าใจเขาว่ามัน มันก็เขาก็เคยเจอประสบการณ์ที่มันมันทำให้เกิดความวุ่นวายจลาจลหรือว่าอะไรต่างๆในสนามบินนะครับก็เลย บทสรุปก็คือเขาก็เลย
เขาก็เลยไม่ให้เราออกไปใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คืออยากจะมาชี้แจงให้แฟนๆที่ไม่รู้ฟังแล้วก็
เออไม่ให้เราออกไปตรงนั้นนะครับ ครับ
ขอบคุณแล้วก็ต้อง
ให้แฟนๆที่มารอ
ใช่ขอบคุณแล้วก็ขอโทษละกัน
ใช่ต้อง
<laughs> แบบในอ่ะขอบคุณก่อน
ครับผม
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาส่งพวกเราไปทำงานนะเนาะไป เกาหลี
บางคนมารอตั้งแต่บ่ายนะ
ทุกคน อ่าใช่หลายๆคนก็มารอคือเมื่อวานก็ชวดไปแล้วรอบนึงใช่ไหมแล้วก็มีวันนี้อีกหนึ่ง
ใช่ นี่เขาพี่ๆเขานี่แล้วสินเจ้ามาละ สินเจ้าหยิ่นวอร์มาละ
อ่าใช่ นั่นแหละฮะก็ต้องขอบคุณขอบคุณครับที่มาส่งพวกเราแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆที่ไปยืน
อายุตรงไหน
เรียกได้ว่าเราสองคนไป
พูดคุย
ทักทายไม่ได้ ครับก็เหตุผลก็เมื่อกี้ที่ได้พูดไปแล้ว ก็ต้องขอโทษในส่วนนี้ด้วยครับ
ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ที่มาแบบรอเจอเราก็ตอนขาเข้ามาคือเห็นว่าคนมารอเยอะมากเลยนะ
เออ
ตอนแรกเราก็
เข้าใจว่าไปทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็กลับออกมาทักทาย
คิดว่าเออ เออคิดว่าจะไปเช็คอินหรือว่าอะไรก่อนแล้วก็กลับออกมาทักทายแต่นั่นแหละมันก็เลยแบบว่าติดปัญหาตรงนั้นอยู่ก็เลย ไม่มีแม้กระทั่งเวลาที่จะออกไป อธิบายให้ทุกคนฟังนะฮะก็นั่นแหละตอนแรกเราขอเวลา ประมาณห้านาทีเพื่อที่จะไปอธิบายแต่ว่าเออเขาไม่อนุญาตให้เราออกไปจริงๆไง ก็
คืออย่างตึงอ่ะ
อืม
ว่ากันเถอะ
ครับผมก็เลยตอนนี้ก็อยู่ใน เล้าแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็รอ
ใช่เดี๋ยวรอก็รอขึ้นเครื่องนะครับก็นั่นแหละครับขอบคุณขอบคุณทุกคนที่มาส่งแล้วก็
รอ ครับผม
ใช่เดี๋ยวพวกเราขึ้นเครื่องแล้วถึงเกาหลีก็เดี๋ยวจะรายงาน
ขอบคุณมากใช่
ให้หายคิดถึงนะครับ
ครับผมก็
อีเวนต์
นั่นแหละ ขอบคุณทุกคนมากๆ
อุ้ยแต่เดี๋ยวเราจะมีอีเวนต์วันที่สี่นะ
เออ เดี๋ยวรวมพลวันที่ยี่สิบสี่เลยลูกประกาศเลยบอกบอกแฟนๆ
ยี่สิบสี่ดีกว่าเออ
โอเคถ้างั้น
เลยลูก
ยี่สิบสี่เรามีงานที่เอ็มพอที
ยี่สิบสี่เรามีงาน
อ่าครับผม
อีเวนต์
เอาละวันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบสี่
แต่ว่ากู
สี่
กูต้องไปเช็คไอ้พอเนี่ยว่ามันรวมได้อีกไหม
อ่าอ่า
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดรวมได้เดี๋ยวรวมเลย
เออถ้ายี่สิบสี่รวมได้รวมเลย
เออ
ครับผม
เอาแบบฉ่ำๆเลยทุกคน
อืม
เออ
ขอขอโทษที่มันมันมันคลาดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็มาวันนี้หนึ่งครั้ง
อือฮึ
ก็ ถือว่าเราก็ได้กำลังใจไหมได้กำลังใจอยู่ในการไปทำงานครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
ได้ แต่ว่าก็ นั่นแหละเป็นห่วงว่าหลายคนไม่รู้แล้วยังยังรอยังงงอยู่ตอนนี้ก็ นั่นแหละเราก็ขอโทษด้วยนะครับ จริงๆครับผม
พี่พี่เขากินข้าวกัน
ครับผมขอบคุณมากที่มาหากันนะฮะกินข้าวกันยังครับ ตอนนี้ก็อยากอยากให้ทุกคนกระจายข่าวนะเผื่อคนยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็กระจายข่าวไปว่าเราไม่ได้
ใช่ อืม ใครที่หิวข้าวก็ไปนี่ได้ลงแล้วแสงจันทร์สุวรรณภูมิ
เออรวมพลกันแล้ว
อุ้ย
ใกล้ๆ
เอออ่ะ
ไปดูบอลนะโดน
เออ
อาจจะไป
อ่าไหนๆทุกคนก็มาใกล้แล้วนะครับก็สามารถไปหาบอลนดลได้นะครับไป
เออ
ได้ฮะ
ทานข้าวกันที่ร้านอาหารที่เขาไปเล่นได้
คือเขาไม่ต้องซื้อบัตรอะไรใช่ไหมเข้าไปได้เลย
ไม่รู้ว่า
อ้าว
ไปเลยไปถล่มเลย
ไปเลยฮะครับผม
ให้ให้เจ้าของร้านเขางง
เออให้ของร้านเขางงนะฮะ นั่นแหละโอเคครับก็ มาชี้แจงเท่านี้นะครับ
ก็ช่วยกันกระจายข่าวไปครับผมว่า
ครับผม
แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ ทานข้าวกันมาก็อย่าลืมไปทานข้าวครับแล้วก็เดินทางกลับปลอดภัยด้วยครับผม
ได้ครับ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็ ไปแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับกลับไทยมาเจอกันใหม่ฮะ
ยี่สิบสี่ถ้าเกิดเขาอนุญาตอีกนะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้เดี๋ยวลองเช็คเลยเดี๋ยวพี่เช็คเลยลูก
โอเคครับไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
บายครับบ๊ายบายครับ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ครับผม เฮ้ย